ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับช่องอุปกรณ์เสริมสายล่านะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาจัดโปรหน้าฝนนะครับผม เพียงสองตัวเท่านั้นนะครับเป็นกล้อง Discovery นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะครับแล้วก็จะจัดโปรนะครับขายถูกนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับเพียงแค่สองตัวเท่านั้นนะครับย้ำนะครับผมให้สิทธิ์คุณโอนก่อนเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น Discovery นะครับ เอช ดี นะครับ สองขีดสิบสอง คูณ ยี่สิบสี่ SFIR FFP นะครับตัวนี้เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเป็นรุ่นที่ขายดีต้นๆของ Discovery นะครับเพื่อนๆนะครับจะมาจัดโปรคืนกำไรให้ลูกค้านะครับขอสิทธิ์คนโอนก่อนเท่านั้นนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น เจ้าตัว Discovery นะครับ อ่าตัวดำเงานะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ขายดีนะครับผมความยาวของเขานะครับจะอยู่ที่สองร้อยสิบห้ามิลนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดสิบกรัมนะครับตัวนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับเหมาะกับสายล่ามากๆเลยนะครับสายล่าห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับขายดีมากๆนะครับ ตัวนี้หน้าเลนส์จะอยู่ที่ยี่สิบสี่มิลนะครับท่อเป็นท่อสามสิบมิลนะครับผมการปรับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับดึงขึ้นเพื่อปรับนะครับกดลงเพื่อล็อกนะครับ อ่าถ้าจะปรับ set zero นะครับให้ใช้เหรียญบาทนะครับขันออกนะครับขันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับแล้วก็ ดึงฝาออกนะครับแล้วก็เซตศูนย์มาตรง mark ที่มาจากโรงงานตรงนี้ได้เลยนะครับเป็นขีดสีขาวตรงนี้นะครับเขา mark มาจากโรงงานแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ มีไฟในเส้นเล็งหนึ่งสีนะครับปรับความสว่างได้หกระดับนะครับเปิดตรงนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนฐานได้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็สำหรับการปรับหลานะครับหรือปรับพาราแลกนะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านข้างนะครับผมปรับหลาเริ่มต้นตั้งแต่ห้าหลานะครับสิ้นสุดที่ห้าร้อยหลากันเลยทีเดียวนะครับผมการปรับซูมนะครับ ซูมตั้งแต่สองถึงสิบสองเท่านะครับนั่นหมายความว่ามอง เริ่มต้นตั้งแต่ห้าเมตรครับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรกันเลยนะครับตัวนี้มองได้ไกลมากๆเลยนะครับเพื่อนๆด้านหลังสามารถปรับสายตาได้ครับให้ถอดฝากระดกออกก่อนนะครับนี่ครับ ถอดออกปุ๊บนะครับเขาจะมีตัวปรับตรงนี้นะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะครับ การ ปรับนะครับจะเป็นแบบ สปริงนะครับเพื่อนๆนะครับสังเกตตรงนี้นะครับเขาจะมี ตัวขันน็อตตรงนี้นะครับแบบแหนบจะไม่มีตรงนี้นะครับเพื่อนๆครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเลข serial นะครับ จากบริษัทนะครับแล้วก็ การ คิว ซี จากโรงงานมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ น่าใช้มากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาชมเส้นเล็งกันนะครับเพื่อนๆนะครับตัวนี้เป็นเส้นเล็งแบบ FFP นะครับขยายตามซูมนะครับ ก็เส้นเล็งก็จะเริ่มเล็กมาหาใหญ่นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะฮะ ขออนุญาตโฟกัสแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ก็จะขยายตามแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะเส้นเล็งสวยมากนะครับ มินดอทตรงกลางนะครับ เผื่อกระสุนตกได้นะครับมีตัวเลขบอกนะครับ นะ นี่นะครับผมสวยงามนะครับตัวนี้มีไฟในเส้นเล็งนะครับขออภัยนะครับไม่ได้ใส่ถ่านนะครับผมแต่ผมจะแถมถ่านให้หนึ่งก้อนนะครับฟรีเลยนะครับ ถ่านก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งปีเลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมของแถมเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ราคาท้ายคลิปกันเลยนะครับราคาผมจะจัดให้คุ้มๆเลยนะครับ แล้วก็ ของแถมนะครับก็จะมีนะครับ ตัวนี้นะครับฝากระดกแถมให้หัวท้ายนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นท่อลดแสงนะครับสามารถถอดฝากระดกแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบระดับน้ำตั้งกล้องนะครับแล้วก็รัด ท่อกล้องได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อบอกองศาของเส้นเล็งนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลกล้องนะครับต่างๆนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ความยาวนะครับแล้วก็ น้ำหนักนะครับต่างๆนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับแถมให้หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดเลนแถมให้หนึ่งผืนนะครับตัวนี้นะครับจะเป็น คิว ซี จากโรงงานมาแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะครับว่าสินค้าจะมีตำหนินะครับนี่นะครับเขา คิว ซี มาจากโรงงานแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คิว ซี จุดต่างๆนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับว่าสินค้าไปถึงมือท่าน จะมีปัญหานะครับผมเดี๋ยวทางร้านจะตรวจสอบก่อนส่งให้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับก็แถมให้นะครับผมแล้วก็จะมีขาจับรางสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับหรือท่านไหนที่ใช้แบบยี่สิบมิลบอกทางร้านได้เลยนะครับเลือกได้หนึ่งแบบนะครับผมสินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สินค้านะครับจากตัวนี้นะครับราคาปกติจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันหกร้อย บาทนะครับผมลองไปเช็คดูได้เลยนะครับผมแต่วันนี้เอาไปเพียงนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับผมย้ำราคานะครับ สามพันเก้าร้อย บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับขอเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับขอสิทธิ์ แค่สองคนแรกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม หากท่านไหนนะครับสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ